สวัสดีครับ วันนี้ช่องออนซอนหลายนะครับ ก็พาพี่น้องนะครับ มาไหว้ขอพร ขอหวยขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนทองอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราก็เดินทางไป2ที่นะครับเนาะ ครับก็ ดูกันเลยแล้วกันนะครับทุกท่าน ใครเห็นตัวไหนก็ ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับ เพื่อ ตรงนี้แค่เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับพี่น้องเนาะ ผมก็มองดูก็เห็น3ตัวนี้แหละครับ ส่วนท่านใดเห็นตัวไหนก็ คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยก็ดีนะครับ <laughs> ก็ลอง ดูนะครับ เห็นตัวไหนก็ เอาไปลุ้นดูครับ งวดวันที่ 17 มกรานี้นะครับ จุดนี้ มี เพื่อนๆนะครับที่เขาเคยมานะครับ เขาบอกว่า แม่ตะเคียนที่เนี่ยให้โชคให้ลาภ บ่อยนะครับ คนมาแล้วถูกกันบ่อย นะครับ ผมก็เลยมาขอพรขอโชคขอลาภ ให้พี่น้องเรา ด้วยนะครับวันนี้ ท่านใดโชคดี ท่านใด ได้รับโชคใหญ่ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องทุกท่าน เชื่อและศรัทธาครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องงมงายนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการ ซื้อหวยนะฮะ <laughs> แม่ตะเคียนที่นี่ก็ ท่อนใหญ่นะครับ ยาวเลยนะครับ ผมก็ขึ้นเป็นรูปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดดูในวิดีโอไม่ทันนะครับ ก็ลองเอาไปลองลุ้นดูนะครับ 17 มกรานี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม